แล้วก็ กระหล่ำนะคะ กระหล่ำปีเนาะ แล้วก็หั่นเป็นฝอยๆแล้วก็ผสมลงไปก็จะมีน้ำผสมลงไปเนาะน้ำแล้วก็เครื่องปรุงแต่งนะคะปรุงรสด้วยนะคะ ใส่ผักกระหล่ำด้วยเนาะแล้วก็จะมีหมูก็ ประมาณครึ่งกิโลนะคะครึ่งกิโลเนาะ เพราะว่าคำแปงใส่ลงไปแล้วค่ะเป็นหมูแบบชาตินะคะให้ได้ที่นะคะ ถ้าบางท่านชอบมีรสกลิ่นหอมด้วยก็จะใส่พริกไทยลงไปนะคะนี่ค่ะอันนี้คำแปงก็ตั้งหม้อนะคะเราก็จะทำการตุ๋นหนึ่งก่อนนะคะ สุกเรียบร้อยจ้านี่ค่ะเห็นไหมคะดูนะคะ แน่นใส่พริกไทยอันนี้ก็จะมีไข่แล้วก็ผักนะคะสนุนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ เป็นตักให้ดูเนาะนี่ค่ะเห็นไหมคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะน่าทานมากเดี๋ยวเราจะดูกันนะคะนั่นเห็นไหมคะ อร่อยมีวิตามินด้วยนะคะก็เรียบร้อย เราก็จะทำการปิดฝาหม้อก่อนนะคะรอดูตอนสุกอันนี้ ทำกินง่ายๆนะคะสูตรใครสูตรมันเนาะอันนี้ของคำแปงพ่อใบยันทสูตรคำแปงนะคะใส่พริกไทยแล้วก็มี หมูบะช่อแล้วก็มีไข่ไก่บุรีเดี๋ยวหนูจะใส่พริกไทยอีกสักหน่อยนะคะเราเอาพริกไทยมาใส่โรยหน้ากันก่อนนะคะ นี่คำแปงก็จะนำพริกไทยมาใส่นะคะใส่พริกไทยเข้าไป นี่ผสมด้วยนะคะ ใส่ผักกระหล่ำด้วยเนาะแล้วก็จะมีหมูก็ ประมาณครึ่งกิโลนะคะครึ่งกิโลเนาะ เพราะว่าคำแปงใส่ลงไปแล้วค่ะเป็นหมูบะ วันนี้ก็เมนูง่ายๆค่ะไข่ตุ๋นทรงเครื่องทานกับข้าวสวย อร่อยไปเลยค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะในการรับชมคลิปและก็ผู้สนับแล้วก็ผสมน้ำด้วยค่ะเล็กน้อยเนาะผสมน้ำสักประมาณสักถ้วยหนึ่งนะคะถ้วยเล็กๆนะคะของคำแปงใส่เนาะเนี่ยถ้วยหนึ่งก่อนนะคะ สุกเรียบร้อยจ้านี่ค่ะเห็นไหมคะดูนะคะ แน่นใส่พริกไทยอันนี้ก็จะมีไข่แล้วก็ผักนะคะเห็นไหมคะนี่ น่าทานมากเลยค่ะอร่อยด้วยกันนะคะสูตรคำแปงนะคะใส่พริกไทยแล้วก็มี หมูบะช่อแล้วก็มีไข่ไก่สูตรคำแปงนะคะใส่พริกไทยแล้วก็มี หมูบะช่อแล้วก็มีไข่ไก่เห็นไหมคะ เป็นตักให้ดูเนาะนี่ค่ะเห็นไหมคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะน่าทานมากเดี๋ยวเราจะดูกันนะคะนั่นเห็นไหมคะ อร่อยมีวิตามินด้วยนะคะแล้วก็พริกไทยนะคะแล้วก็กระหล่ำนะคะ อันนี้ก็เป็นการสุกเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วค่ะ สูตรนี้ทำทานง่ายๆนะคะส่งง่ายๆนะคะเราปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะใส่พริกไทยเพื่อความหอมนะคะอันนี้ทำไปก็คนให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเอาน้ำหยอดด้วยนะคะเพราะว่าสนุนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ หนึ่งก่อนนะคะ สุกเรียบร้อยจ้านี่ค่ะเห็นไหมคะดูนะคะ แน่นใส่พริกไทยอันนี้ก็จะมีไข่แล้วก็ผักนะคะ สูตรคำแปงนะคะ ใส่พริกไทยแล้วก็มี หมูบะช่อแล้วก็มีไข่ไก่ประมาณนี้นะคะ ผสมน้ำลงไปแล้วก็จะมีไข่อันนี้ใช้ไข่6 ฟองเนาะ6 หรือ 7 ฟองนี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่ผักด้วยค่ะ จะเป็นไข่ตุ๋นทรงเครื่องมีผักมีไข่จะได้นิ่มเนาะอันนี้หนูก็ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่จำนวนกี่ฟองใช่สูตรคำแปงนะคะ ใส่พริกไทยแล้วก็มี หมูบะช่อแล้วก็มีไข่ไก่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อร่อยด้วยกันนะคะ สูตรคำแปงนะคะ ใส่พริกไทยแล้วก็มี หมูบะช่อแล้วก็มีไข่ไก่ ให้ได้ที่ว่าจะรสชาติจะเป็นยังไงก็คอยดูนะคะ อันนี้ตอนที่ทำอยู่นะคะ เราต้องดูตอนสุกเนาะเราจะตั้งหม้อเราก็จะปิดฝาส่งง่ายๆนะคะ เราปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะใส่พริกไทยเพื่อความหอมนะคะอันนี้คำแปงก็คนให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเอาน้ำหยอดด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็พริกไทยนะคะ แล้วก็กระหล่ำนะคะ อันนี้ก็เป็นการสุกเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วค่ะ สูตรนี้ทำทานง่าย ๆนะคะ เห็นไหมคะ ไปตักให้ดูเนาะนี่ค่ะเห็นไหมคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะน่าทานมากเดี๋ยวเราจะดูกันนะคะน่าเห็นไหมคะ อร่อยมีวิตามินด้วยนะคะ แล้วก็ผสมน้ำด้วยค่ะเล็กน้อยเนาะผสมน้ำสักประมาณสักถ้วยหนึ่งนะคะถ้วยเล็กๆนะคะ ของคำแปงใส่เนาะเนี่ยถ้วยเห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ อร่อยด้วยกันนะคะ อันนี้ไข่อยู่ที่6 ฟองนะคะ แล้วแต่คนจะทำกินเยอะกินน้อยเนาะแล้วเขาก็จะอิ่มตัวฟูขึ้นมาค่ะ เราก็จะทำการปิดฝาหม้อทิ้งไว้สักระยะบุรีเดี๋ยวหนูจะใส่พริกไทยอีกสักหน่อยนะคะ เราเอาพริกไทยมาใส่โรยหน้ากันก่อนนะคะ นี่คำแปงก็จะนำพริกไทยมาใส่นะคะใส่พริกไทยเข้าไป นี่ เราก็ผสมน้ำด้วยค่ะเล็กน้อยเนาะผสมน้ำสักประมาณสักถ้วยหนึ่งนะคะ ถ้วยเล็กๆนะคะ ของคำแปงใส่เนาะเนี่ยถ้วยประมาณนี้นะคะ ผสมน้ำลงไปแล้วก็จะมีไข่ อันนี้ใช้ไข่6 ฟองเนาะ6 หรือ 7 ฟองนี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่ผักด้วยค่ะ จะเป็นไข่ตุ๋นทรงเครื่องมีผักมีไข่จะได้นิ่มเนาะอันนี้หนูก็ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่จำนวนกี่ฟองใช่สูตรคำแปงนะคะ ใส่พริกไทยแล้วก็มี หมูบะช่อแล้วก็มีไข่ไก่แล้วก็ กระหล่ำนะคะกระหล่ำปีเนาะ แล้วก็หั่นเป็นฝอยแล้วก็ผสมลงไปก็จะมีน้ำผสมลงไปเนาะน้ำแล้วก็เครื่องปรุงแต่งนะคะปรุงรสเห็นไหมคะ ไปตักให้ดูเนาะนี่ค่ะเห็นไหมคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะน่าทานมากเดี๋ยวเราจะดูกันนะคะน่าเห็นไหมคะ อร่อยมีวิตามินด้วยนะคะแล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็กระหล่ำนะคะ อันนี้ก็เป็นการสุกเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วค่ะ สูตรนี้ทำทานง่าย ๆนะคะ สูตรคำแปงนะคะ ใส่พริกไทยแล้วก็มี หมูบะช่อแล้วก็มีไข่ไก่แล้วก็ กระหล่ำนะคะ กระหล่ำปีเนาะ แล้วก็หั่นเป็นฝอยๆแล้วก็ผสมลงไปก็จะมีน้ำผสมลงไปเนาะน้ำแล้วก็เครื่องปรุงแต่งนะคะปรุงรสก็เรียบร้อย เราก็จะทำการปิดฝาหม้อก่อนนะคะรอดูตอนสุกอันนี้ ทำกินง่ายๆนะคะสูตรใครสูตรมันเนาะอันนี้ของคำแปงเข้าไปยันแล้วก็ กระหล่ำนะคะ กระหล่ำปีเนาะ แล้วก็หั่นเป็นฝอยๆแล้วก็ผสมลงไปก็จะมีน้ำผสมลงไปเนาะน้ำแล้วก็เครื่องปรุงแต่งนะคะปรุงรสด้วยนะคะ ใส่ผักกระหล่ำด้วยเนาะแล้วก็จะมีหมูก็ ประมาณครึ่งกิโลนะคะครึ่งกิโลเนาะ เพราะว่าคำแปงใส่ลงไปแล้วค่ะเป็นหมูแบบเห็นไหมคะ นี่ น่าทานมากเลยค่ะอร่อยด้วยกันนะคะประมาณนี้นะคะผสมน้ำลงไปแล้วก็จะมีไข่อันนี้ใช้ไข่6ฟองเนาะ6หรือ7ฟองนี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่ผักด้วยค่ะจะเป็นไข่ตุ๋นทรงเครื่องมีผักมีเห็นไหมคะ ไปตักให้ดูเนาะนี่ค่ะเห็นไหมคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะน่าทานมากเดี๋ยวเราจะดูกันนะคะน่าเห็นไหมคะ อร่อยมีวิตามินด้วยนะคะอันนี้ไข่อยู่ที่6ฟองนะคะแล้วแต่คุณจะทำกินเยอะกินน้อยเนาะแล้วเขาก็จะอิ่มตัวฟูขึ้นมาค่ะเราก็จะทำการปิดฝาหม้อทิ้งไว้สักระยะประมาณนี้นะคะผสมน้ำลงไปแล้วก็จะมีไข่อันนี้ใช้ไข่6ฟองเนาะ6หรือ7ฟองนี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่ผักด้วยค่ะจะเป็นไข่ตุ๋นทรงเครื่องมีผักมีหนึ่งก่อนนะคะ สุกเรียบร้อยจ้านี่ค่ะเห็นไหมคะดูนะคะ แน่นใส่พริกไทยอันนี้ก็จะมีไข่แล้วก็ผักนะคะแล้วก็ กระหล่ำนะคะ กระหล่ำปีเนาะ แล้วก็หั่นเป็นฝอยๆแล้วก็ผสมลงไปก็จะมีน้ำผสมลงไปเนาะน้ำแล้วก็เครื่องปรุงแต่งนะคะปรุงรสภาชนะไว้นะคะนี่คำแปงก็ผสมเรียบร้อยนะคะคนให้เข้ากันเรียบร้อยอันนี้ใส่ผัก วันนี้ก็เมนูง่ายๆค่ะไข่ตุ๋นทรงเครื่องทานกับข้าวสวย อร่อยไปเลยค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะในการรับชมคลิปและก็ผู้สนับสนุนแล้วก็พริกไทยนะคะแล้วก็กระหล่ำนะคะ อันนี้ก็เป็นการสุกเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วค่ะ สูตรนี้ทำทานง่ายๆนะคะประมาณนี้นะคะผสมน้ำลงไปแล้วก็จะมีไข่อันนี้ใช้ไข่6ฟองเนาะ6หรือ7ฟองนี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่ผักด้วยค่ะจะเป็นไข่ตุ๋นทรงเครื่องมีผักมีแล้วก็พริกไทยนะคะแล้วก็กระหล่ำนะคะ อันนี้ก็เป็นการสุกเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วค่ะ สูตรนี้ทำทานง่ายๆนะคะบุรีเดี๋ยวหนูจะใส่พริกไทยอีกสักหน่อยนะคะเราเอาพริกไทยมาใส่โรยหน้ากันก่อนนะคะ นี่คำแปงก็จะนำพริกไทยมาใส่นะคะใส่พริกไทยเข้าไป นี่ผสมหนึ่งก่อนนะคะ สุกเรียบร้อยจ้านี่ค่ะเห็นไหมคะดูนะคะ แน่นใส่พริกไทยอันนี้ก็จะมีไข่แล้วก็ผักนะคะสูตรคำแปงนะคะใส่พริกไทยแล้วก็มี หมูบะช่อแล้วก็มีไข่ไก่สูตรคำแปงนะคะใส่พริกไทยแล้วก็มี หมูบะช่อแล้วก็มีไข่ไก่ วันนี้ก็เมนูง่ายๆค่ะ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องทานกับข้าวสวย อร่อยไปเลยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะในการรับชมคลิปและก็ผู้สนับสนุนนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อร่อยด้วยกันนะคะ ก็เรียบร้อย เราก็จะทำการปิดฝาหม้อก่อนนะคะ รอดูตอนสุก อันนี้ ทำกินง่ายๆนะคะ สูตรใครสูตรมันเนาะ อันนี้ของคำแปงพ่อใบยันทบชาตินะคะ ให้ได้ที่นะคะ ถ้าบางท่านชอบมีรสกลิ่นหอมด้วยก็จะใส่พริกไทยลงไปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คำแปงก็ตั้งหม้อนะคะ เราก็จะทำการตุ๋น ให้ได้ที่ว่าจะรสชาติจะเป็นยังไงก็คอยดูนะคะ อันนี้ตอนที่ทำอยู่นะคะ เราต้องดูตอนสุกเนาะ เราจะตั้งหม้อเราก็จะปิดฝาด้วยนะคะ ใส่ผักกะหล่ำด้วยเนาะ เราก็จะมีหมูก็ ประมาณครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโลเนาะ เพราะว่าคำแปงใส่ลงไปแล้วค่ะ เป็นหมูแบบส่งง่ายๆนะคะ เราปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่พริกไทยเพื่อความหอมนะคะ อันนี้คำแปงก็คนให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เอาน้ำหยอดด้วยนะคะ เพราะว่าส่งง่ายๆนะคะ เราปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่พริกไทยเพื่อความหอมนะคะ อันนี้คำแปงก็คนให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เอาน้ำหยอดด้วยนะคะ เพราะว่าด้วยนะคะ ใส่ผักกะหล่ำด้วยเนาะ เราก็จะมีหมูก็